รวบเท้าแชร์แม่ต๋อย แชร์ล่มกว่า 10 วง เชิดเงินผู้เสียหายกว่าล้านบาท กองบังคับการปราบปรามนำกำลังจับกุมนางสาวภา อายุ 37 ปี ตามหมายจับศาลจังหวัดธัญบุรี ลงวันที่ 8 มิถุนายน 2566 ในข้อหาเป็นนายวงแชร์ หรือจัดให้มีการเล่นแชร์มากกว่า 3 วง มีสมาชิกวงแชร์เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด โดยจับกุมตัวได้ที่ซอยรังสิตนครนายก 31 อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี สืบเนื่องจากนางสาวภาได้มีพฤติกรรมตั้งตัวเป็นเท้าแชร์แม่ต๋อย ชักชวนผู้คนร่วมเล่นแชร์ ซึ่งเปิดขึ้นมากกว่า 10 วง อ้างว่าจะได้รับดอกเบี้ย หรือผลตอบแทนสูง เมื่อมีผู้สนใจนำเงินมาเล่นแชร์กับนางสาวภา กลับไม่ได้เงินตอบแทนตามที่ตกลงกันไว้ เมื่อทวงถามก็ถูกบ่ายเบี่ยง อีกทั้งยังมีการข่มขู่ผู้เสียหาย หากใครแจ้งความจะไม่ได้รับเงินคืน ซึ่งที่ผ่านมามีผู้หลงเชื่อจำนวนมากสูญเงินรวมกันกว่า 1 ล้านบาท ผู้เสียหายจึงเดินทางไปแจ้งความตามท้องที่ต่างๆ จนมีการออกหมายจับและนำสู่การจับกุมในที่สุด เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนนางสาวภาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา จึงควบคุมตัวส่งสภ.คลองหลวงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป